Audio Jungle.
ที่โรงแรมโฮมแลนด์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายชิดปาคำมาผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการและบรรยายพิเศษการอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นกลไกในการให้บริการงานคุมประพฤติในพื้นที่โดยมีนางสาวอรดีใจชื่นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีกล่าวรายงานว่ากรมคุมประพฤติเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการที่จะแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดในการนำภาคประชาชนที่เป็นอาสาสมัครคุมประพฤติเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขฟื้นฟูติดตามดูแลช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้กระทำผิดในชุมชนซึ่งปัจจุบันมีอาสาสมัครคุมประพฤติทั่วประเทศจำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนโดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีมีอาสาสมัครคุมประพฤติจำนวน หกสิบเจ็ด คนซึ่งต้องส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของอาสาสมัครคุมประพฤติด้วยการให้บริการงานคุมประพฤติในพื้นที่ดังนั้นจึงจัดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อเป็นกลไกการให้บริการงานคุมประพฤติในพื้นที่เพื่อให้อาสาสมัครคุมประพฤติเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่ร่วมกับภาครัฐและภาคประชาชนในการแก้ไขฟื้นฟูติดตามดูแลช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้กระทำความผิดในชุมชนและมีศักยภาพในการให้บริการและมีศักยภาพในการให้บริการงานคุมประพฤติและยุติธรรมชุมชนในพื้นที่